สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 1 เมษายน 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม เช้าวุ่นวายครับ บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับผมเนาะ เมื่อกี้ครับผม มีผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับผมเนาะ เพิ่นโทรมาหาผม เพิ่นว่า พหัสพี่ได้เลขมาด่วนๆเลยนะ พี่อยากวางแนวทางทางช่องพหัสมากครับ ก็นี่ครับผมเนาะ เพิ่นว่าอยากลงแนวทางทางช่องผม อยากแบ่งปัน FC ทางช่องมาครับผมเนาะ เลขเพิ่งได้มาเมื่อกี้เองครับผมเนาะ ดูด่วนๆครับ เลขของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ นี่ครับผม เพิ่นให้มาครั้งแรกครับผมเนาะ นี่ครับ ให้มาครั้งแรกครับ วิ่ง 0 ครับ บนล่างเม็ดเดียวครับ วิ่งตัวละ 100,000 ครับผมเนาะ ให้ 05 07 ครับผม นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ส่วนของเลขของเพื่อนครับผมเนาะ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ ให้มาครับ 738 73 38 แล้วก็ 78 นะครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ ล่างครับ 70 แล้วก็ 72 ครับ ล่างครับ 70 แล้วก็ 72 ครับ ส่วนเลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลาวิ่ง 7 เม็ดเดียวครับ วิ่ง 7 เม็ดเดียวครับผมเนาะ แล้วก็จับคู่ให้ครับ 273 ครับ 273 บนวิ่ง 7 นะครับ ล่างวิ่ง 7 ครับ บนให้เม็ดเดียวครับ 273 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวได้ที่ 27 23 แล้วก็ 73 ครับ ล่างครับ ล่างครับ 76 เม็ดเดียวครับผม ล่างวิ่ง 7 76 เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสงขลาหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ นี่ครับผม ส่วนเลขพิเศษครับผมเนาะ ส่วนเลขพิเศษของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผม FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับ นี่ครับ เลขพิเศษของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผม งวดก่อนครับให้ 7 ครับ ล่างครับออก 79 ครับ งวดที่แล้วครับให้ 8 ครับ ออก 78 ครับ งวดนี้นะครับให้ 3 ครับ ให้ 3 ครับ เน้น 3 วิ่งล่างนะครับ เน้น 3 วิ่งล่างครับ ส่วนจับคู่เพิ่นว่าบ่มั่นใจปานใดครับผมเนาะ แต่ว่าเพิ่นมั่นใจที่เลขวิ่ง 3 ตัวเดียวครับ จับคู่ให้ครับ 30 38 39 34 ครับ แคปหน้าจอครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ เลขพิเศษครับ ล่างอย่างเดียวครับ วิ่ง 3 เน้นล่างครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ มาครับผมมาครับ สายด่วนจาก ผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐมนะครับเดี๋ยวผมเขียนใบนี้ดีกว่าใบนี้เลขของเพื่อนนะครับผมเลขของเพื่อนเพื่อนเด้อ เดี๋ยว FC ทางช่องจะงงครับผมเนาะ อันนี้เลขของเพื่อนฝากมาครับ นี่ครับเลขของเพื่อนนะครับ เพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับฝากมานะครับส่วน ใบนี้ครับใบนี้ จะเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ บนเม็ดเดียวครับผมเนาะเพิ่นว่าได้มาเมื่อกี้เองพหัสอยากให้พหัสลงคลิปให้หน่อย เผื่อ FC ทางช่องโชคดีด้วยครับผมเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับย้ำกับ FC ทางช่องครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมเป็นสื่อกลางนำเสนอต่อ FC ทางช่องเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ตัวเลขกับซิปอาจารย์กับซิปเลขครับผมเนาะบางครั้งก็ตรงกันแน่ว่าตรงกันแน่กับ FC ทางช่องตัดสินเองครับผมว่าจะตามเจ้าไหนนะครับ จากนครปฐมครับ วงเล็บครับ เจ้าของเลขวิ่งนครปฐม นี่ครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องครับผมเนาะจะได้ไม่งงครับผม เลขชุดนี้เลขเพื่อนเพิ่นเด้อครับผมเนาะส่วนเลขชุดนี้ครับผมจะลงตอนนี้ครับเลขของเพิ่นเองครับผมเนาะเลขของเพิ่นเองครับผมหรือว่าเลขของเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมเองนะครับไม่ใช่เลขของเพื่อนเพิ่นนะครับผมเนาะบนครับเม็ดเดียวครับ บนครับ402ครับเม็ดเดียวครับผมเนาะ บนครับ402ครับเม็ดเดียวครับ เพิ่นว่าให้ FC ทางช่องตัดเล่น2ตัวด้วยด้วยครับตัดเล่น2ตัวด้วยครับ4 0 0 2แล้วก็42ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวครับผมเนาะเพิ่นว่าบนอย่างเดียวครับผมเนาะบนอย่างเดียวส่วนชุดนี้ครับผมเนาะส่วนชุดนี้เน้นล่างนะครับส่วนชุดนี้เน้นล่างครับเพิ่นว่าชุดนี้ครับผมเนาะชุดนี้ เน้นล่างครับ ชุดนี้เน้นล่างครับผมเนาะ05 07ครับเน้นที่05เน้นล่างครับส่วนชุดนี้ครับลงเมื่อกี้ครับผมเนาะ ลงคลิปนี้ครับ บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียวครับลงวันที่ 1/4/67 ครับ มาครับผมมาครับ ดูด่วนๆครับมาฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะของ ผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐมครับนี่ครับ อันนี้เลขเพิ่นเองเด้อครับผม FC ทางช่องยังงงครับผมเนาะ แต่ว่าเลขของเพิ่นนี่ครับผมเป็นแบบนี้นะครับเลขของเพิ่น แล้วก็ เลขพิเศษของพี่ต่ายออลับแลเน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ3เน้นวิ่งล่างนะครับ3เน้นวิ่งล่างนะครับนี่ครับเน้นเลขวิ่งครับผมเนาะเน้นเลขวิ่งครับผม30 39 38 34ครับจับคู่ให้ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนถ้าไม่เชื่อแป๊บหนึ่งครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อยู่ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยมีไหม นี่ไง ของพี่ต่ายครับ วิ่ง3ล่างรับประกันเลขล่างครับ จับคู่3 0 3 9 3 8 3 4ครับแต่ว่าเพิ่นแจ้งข่าวผมมากครับผมเนาะให้ FC ทางช่องเน้นวิ่ง3ล่างครับผมหรือว่ารูด3ก็ได้นะครับนี่ครับ เอากระตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งครับผมเนาะนครปฐมครับนี่ครับเป็นฝากมากครับผมบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียวเพราะว่าแบบนี้ผมลงให้ FC ทางช่องโดนแล้วครับผมเนาะนี่ครับวันนี้นี่ครับ บนอย่างเดียวครับ402เม็ดเดียวครับตัดเป็น2ตัวได้ที่4002แล้วก็42ครับแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม